Good morning สวัสดีตอนเช้าของไทยแลนด์เมืองไทยนะคะ ตื่นกันหรือยังวิวิตื่นแต่เช้า หมู่บ้านนี้มันมีต้นไม้เยอะเสียงนกเสียงกาได้ยินไหม น่ะได้ยินไหมคะ ตื่นขึ้นมา มา แวะมาร้านกาแฟจะเอาแก้ว แก้วชมพู แก้วชมพู แก้วสีขาว จะเอาแก้วเล็กหรือจะเอาแก้วใหญ่ อันนี้เครื่องเอสเปรสโซ่นี่เราจะต้องใส่ซื้ออันนี้มาใส่ กาแฟนะคะ อันนี้คือแท่นตั้งกาแฟสวยก็ คือหนึ่ง อันนี้สีแดงก็เป็นเอสเปรสโซ่นั่นนี่ อันนี้มันจะแรงกว่าแดงกาแฟ ใส่ทับก็หยอดใส่เครื่องแล้วก็ เราจะเอามาเรียงใส่แท่น อันนี้ กาแฟเหมือนกับ อันนี้เหมือน คาปูชิโน่แล้วที่มันจะมีสีทอง อันนี้ไม่แรง สีส้มนี้มันจะแรง สีส้มนี่เอสเปรสโซ่ ชิมไหมคะ จะเอาเอสเปรสโซ่ จะเอาคาปูชิโน่หรือจะเอากาแฟ ธรรมดา แก้วเล็กแก้วใหญ่ไม่ว่า ดื่มแก้วสีชมพูวันนี้เพราะว่าเป็นวันอังคารต้องสีชมพูหวานแหววใช่ไหมคะ ดื่มแล้วก็จะได้ดีดดีดดีดไป ช่วงนี้ช่วง เร่งเนาะบ้านก็อีกตั้ง3-4 เดือนมีนาคิดว่ามีนาวันที่ 3ดูสถานการณ์ก่อนว่าจะได้เข้า ตอนนี้วิวิล่ะคะมาอยู่เมืองไทยจะนั่งก็กลัวเหงาก็เลยจะไปเป็นแม่ค้าขาย แจ่วบองมันจะได้เงิน คุ้มค่าอยู่บ่วิ คุ้มไม่คุ้มก็จะไปทำหาอะไรทำแก้เหงาไงคะได้เงินนิดหน่อยก็แก้ได้ค่ากาแฟไหมวิวิ ก็ดูก่อนเผื่อรวยนะคะเผื่อขายแจ่วบองรวย ดื่มกาแฟกับวิวีนะคะเช้านี้ นะคะ แล้วก็ติดตามข่าวไม่ได้ติดตามบางทีก็แวบๆดูอยู่ช่องนั้นช่องนี้ ช่วงนี้ก็ข่าว เรื่องพระเรื่องเจ้าพระปีนเสาพระอะไรสารพัด ตนเพิ่งทำอะไร ช่วงข่าวที่มันก็จะมากบเกลื่อน พวกยูทูบเบอร์ที่ เนาะแต่ข่าวสีกอก็ยังดำเนินอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร อ๋อใครๆ ทุกวันนี้ข่าวที่ ยูทูบเบอร์ด่ากันฟ้องกันไม่มีใครสนใจแล้วค่ะยอดตกใครจะตก ไปทำมาหากินค้าขายจะดีกว่านะคะ มัน คนเราถ้าเราไปค้าขาย ขายแจ่วบองในเงินมื้อละ500เดือนหนึ่งก็สิหมื่นกว่าผลตัว ดีใจนะนี่ ได้กลับมาเมืองไทยเมืองไทยเนาะไม่มีขีดจำกัดในการทำมาค้าขาย ขายริมถนนก็ได้เงินนะจ๊ะ ไปแล้ว จะไปเอาข่าตะไคร้อีกแล้ว